วัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แม่น้องณดาจะมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง ฝันเห็นน้าของน้าจอยที่เพิ่งเพิ่งเสียไปพี่น้อง แม่เท้าความก่อนเนาะพี่น้องเท้าความก่อนพี่น้อง แม่น้องณดาได้ไปกินทานนำนำน้าของน้าจอยที่เพิ่นเสียพี่น้องมื้อนั้นแม่น้องดาไปกับแม่นนทิยาพี่น้อง ไปแล้วก็ได้ไปกินทานกินหยังคือคือกระตามประเพณีของทางจังหวัดพี่น้องก็ก็ได้ไปซอยงานเพิ่นซอยซอยข้าวใส่หยังพี่น้องเอาข้าวใส่ถุงนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องก็ซอยกันไปพี่น้องพอซอยซอยแล้วแม่น้องดาก็ฟ้าวกลับมาเพราะว่าเวลานั้นแม่น้องดาไปนะมันมันห้าโมงสิหกโมงแล้วพี่น้องก็ได้ไปถามไถ่กันการเขาเรียกอิหยังล่ะการเป็นมาของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เจ็บป่วยตายพี่น้องเพิ่นตายด้วยอุบัติเหตุพี่น้องเพิ่นตกต้นไม้ตายพี่น้องแล้วพี่น้องตกมากลางคืนพี่น้องแม่น้องดาก็ได้กลับมาตอนคืนเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องดาได้ฝันเห็นเพิ่นพี่น้องฝันเห็นเพิ่นเพิ่นมาขอบขอบขอบคุณนะพี่น้องเพิ่นมาขอบใจเด้อเพิ่นว่าอันที่ไปกินทานนำข้อยแม่น้องดาก็ตกใจคือว่าเอาเอาเอาคือว่าง่ายๆพี่น้องแม่น้องณดานี่บ่ได้รู้จักกับบ่ได้รู้จักกับอันเอาง่ายๆพี่น้องคนที่เพิ่นตายนี่คือน้าเทพเพิ่นชื่อเทพพี่น้องแม่น้องดาบ่ได้รู้จักกับน้าเทพหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือน้าของน้าจอยเพิ่นเป็นน้องของแม่น้าจอยน้องแท้ๆของแม่น้าจอยพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาบ่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวเด้อพี่น้องแต่แม่น้องดาเคยเห็นเพิ่นแล้วแต่แม่น้องดารู้จักกับน้าจอยคุ้นเคยกับน้าจอยแบบนี้นะพี่น้องก็เลยอยากไปให้กำลังใจครอบครัวของน้าจอยพี่น้องเพราะว่าแล้วบัดนี้พี่น้องถ้าบัดนี้พี่น้องเนาะบัดนี้ตกเย็นมาแม่น้องดาก็ได้
ดูไม่ออก
น้องพอพอเราพี่น้องเนาะแล้วแม่น้องดาก็ไปกินทานอิหยังพี่น้องแล้วก็ไปให้กำลังใจครอบครัวของน้าจอยพี่น้องคืออย่างน้อยๆพี่น้องของเฮาบางคนเพิ่นก็ไปด้วยใจพี่น้องบ่ได้ว่ามีเงินอิหยังดอกพี่น้องบางคนก็ไปซอยแรงซอยหยังพี่น้องไปให้กำลังใจกันเห็นหน้ากันก็ก็มีก็เรียกก็มีกำลังใจพี่น้องให้ไปให้กำลังใจครอบครัวที่เพิ่นเสียนะพี่น้องพอไปแล้วพี่น้องแม่น้องดาก็ได้กลับมามาถึงบ้านก็หกโมงหน่อยๆพี่น้องพอกลับมาจากนี่พี่น้องตกมากลางคืนพี่น้องตกมากลางคืนแม่น้องดาฝันพี่น้องก็บ่ได้คิดอิหยังนะพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบางคนก็สิว่าดราม่าว่าแม่น้องดานะชอบฝันอย่างงู้นงี้พี่น้องอันนี้คือความฝันพี่น้องแม่น้องดาสิมาเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆมันก็ฝันเห็นเพิ่นนะพี่น้องบางทีเพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภเราก็ได้พี่น้องความคิดของแม่น้องดานะพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาก็บ่ได้คิดอิหยังนะพี่น้องอยู่ๆก็ได้มาฝันเห็นเพิ่นก็เลยอยากมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังพี่น้องฝันเห็นเพิ่น วันนี้แม่น้องดาก็เลยมาฝันพี่น้องตกกลางคืนมาฝัน ฝันเห็นเพิ่นพี่น้อง ในความฝันพี่น้องฝันแบบนี้พี่น้อง ในความฝันนั้นได้ไปกินทานอิหยังนำเพิ่นพี่น้อง พอได้ไปกินทานอิหยังไหว้ธูปจุดธูปอิหยัง คือปกติของเฮาที่เฮาไปงานศพพี่น้อง ก็ได้ไปกินทานหยังเรียบร้อยแล้ว แม่น้องดาก็เลยแนมไปเห็นพระพี่น้อง มันจะมีพระนั่งเต็มอยู่พี่น้อง พระหลายองค์ ตอนนั้นแม่น้องดาก็บ่ได้สังเกตว่ามีจักองค์นะพี่น้อง แต่ว่ารู้ว่าหลายองค์ และมันมีผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้อง มีผู้ชายผู้หนึ่งนะ เพิ่นนั่งตรงกลางพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้นุ่ง บ่ได้ เขาเรียกหยังนะพี่น้อง บ่แม่นพระนะพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นพระ เพิ่นบ่แม่นพระ เอ้า <laughs> เพิ่นบ่แม่นพระหยังพี่น้อง แล้วเพิ่นนั่งแล้วเพิ่นพาพระเว้าพี่น้อง พาพระสวด แล้วมันมีขันห้าตรงที่เพิ่นนั่งอะพี่น้อง แล้วอยู่ๆพี่น้องขันห้าน่ะมันก็ลอยขึ้นพี่น้อง ลอยขึ้นสูงคือคน คือคนนั้นจับขึ้นมาพี่น้อง จับขึ้นมา ย่อขึ้นมาพี่น้อง จับขึ้นมาสูง แล้วบัดนี้คนก็เลย คนที่ใน ในอยู่ในงานพี่น้อง อยู่ในศาลาก็เลยตกใจพี่น้อง ว่า แล้วมันเป็นไฟพี่น้อง พอ พอขันห้ามันลอยขึ้นมาพี่น้อง ลอยขึ้นมาแล้วมันเป็นไฟพี่น้อง เป็นไฟ แล้วได้ยินเสียง ได้ ได้ยินเสียงผู้ชายพี่น้องฮ้องว่า ข้อยยังบ่ทันตาย ข้อยยังบ่ทันตายพี่น้อง เว้าอยู่ สามสี่ รอบนี่แหละ คนในศาลาก็แตกตื่นพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็มีแม่น้องณดา แม่น้องธิยา ก็นั่งเต็มอยู่ในความฝันพี่น้อง ก็เลยพากันวุ่นแล่นหนีพี่น้อง พากันแล่นนะพี่น้อง ว่า ว่า เว้าแล้วก็ขนยังลุกอยู่พี่น้อง บัดนี้โลงศพเพิ่นพี่น้อง ในโลงศพเพิ่นก็เลยคว่ำลง คนก็แล่น พากันแล่นหนีเบิดนะพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพี่น้อง เออ บ่แม่น เพิ่นนั่น เพิ่นอันนั้นพี่น้อง ลอยขึ้นมาพี่น้อง พอเพิ่นเว้าว่าข้อยยังบ่ทันตายทันตายแล้วก็โลงศพ มันได้ตกลงมานะพี่น้อง คว่ำออกมาบัดนี้ คนก็วิ่งหนีบัดนี้เพิ่นก็เลยฮ้องใน ใน ใน ในหูแม่น้องดาได้ยินเพิ่นว่า ขอบใจเด้อที่มากินทานนำข้อย พี่น้อง เพิ่นก็เว้าส่ำนั้นพี่น้อง แม่น้องดาก็สะดุ้งตื่นพี่น้อง พอสะดุ้งตื่นปุ๊บ แม่นางเบิ่งนาฬิกาประมาณตีสามแล้วพี่น้อง นอนบ่หลับเลยพี่น้อง คิดนำเพิ่น คิดนำเพิ่น คิดว่าหยังพี่น้อง คิดหนึ่งก็คิดย้าน คือความฝันมันเป็นตาย้านนะพี่น้อง สอง คือความเป็นจริงคืออีต้นเพิ่นพี่น้อง อีต้นเพิ่นก็คือว่า เพิ่นอายุยังน้อยนะพี่น้อง เพิ่นอายุยังน้อยแต่เพิ่นมาตายแบบนี้พี่น้องเนาะ ก็คือถ้ารู้ว่าตายพี่นายจะทำหน้าอย่างนี้ลูก ถ้ารู้ว่าตายแบบนี้คือเขาเรียกตายบ่แม่นตายเจ็บตายป่วยพี่น้องเนาะ คือเพิ่นตายตกต้นไม้ตายนะพี่น้อง เพื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภพี่น้อง เพื่อมัน เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภพี่น้อง เบิ่งเลขเพิ่นพี่น้อง และญาติพี่น้องเพิ่นพี่น้อง ญาติพี่น้องพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นหรือญาติพี่น้องอยู่ในงานพี่น้อง เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า มันบังเอิญพี่น้อง มันบังเอิญ โอ้ย พี่น้อง แล้วบัดนี้อั่นก็ได้ ได้ไปสอบถามอันพ่อเพิ่นนะพี่น้อง พ่อเพิ่นหรือญาติพี่น้องก็เลยได้คุยกันพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า อันเพิ่นไปหาผักสาบพี่น้องแล้วเพิ่นตกต้นไม้พี่น้องเด้อพี่น้องจะพอเพิ่นหรือพี่น้องเพิ่นก็มาเว้าให้แม่น้องดาฟังญาติเพิ่นบอกว่าอายุเพิ่นสี่สิบเจ็ดปีพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้องนี่อายุน้าเทพเพิ่นอายุเพิ่นสี่สิบเจ็ดปีพี่น้องฝาโลงพี่น้องฝาโลงมันหกเจ็ดสี่พี่น้องคือมันบังเอิญตรงกันพี่น้องตรงเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่น้องเผื่อเป็นโชคเป็นลาภพี่น้องเผื่อเผื่อน้าของน้าจอยเพิ่นให้โชคพี่น้องถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าเทพหรือคนที่ตายไปแล้วคือน้าเทพพี่น้องแต่ว่าคนที่คนที่เสียชีวิตไปคือน้าเทพนะคะน้าเทพน้าเทพนี่คือเป็นน้าของน้าจอยพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกับเพิ่นพี่น้องติดต่อแม่น้องอดาได้เด้อค่ะเบอร์เบอร์ของแม่น้องอดาศูนย์ เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ หก สองพี่น้องนี่เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องนี่ติดต่อแม่น้องณดาโดยตรงค่ะผู้ใดอยากซอยเป็นกำลังใจให้ผลให้ครอบครัวของน้าจอยพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเปรียบเทียบไว้หลายๆสำนักพี่น้องวันนี้พี่น้องได้กลับมาแล้วมาฝันพี่น้องอันนี้คือความฝันแม่น้องดาก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องบ่แน่น้าเทพหรือน้าของน้าจอยอาจสิมาให้โชคให้ลาภเฮาก็ได้นะพี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องราวที่เพิ่นถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แม่น้องดาลงไปเมื่อวานนี้ก็สิรู้ต้นปลายสาเหตุว่าเพิ่นเป็นหยังคือตายเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยเด้อพี่น้องเพิ่นตกต้นไม้เสียชีวิตคาที่เลยพี่น้องแม่น้องดาก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของน้าจอยเป็นกำลังใจให้ให้กันพี่น้องคนอยู่ก็สู้ต่อไปคนตายไปแล้วเพิ่นก็หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเพิ่นแล้วพี่น้องคนอยู่คือเฮาเนี่ยก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะแต่ว่า เอฟ ซี ก็อย่าลืมซื้อเลขของน้าของน้าจอยหรือน้าเทพพี่น้องเพื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภก็ได้พี่น้องเว้าแล้วแม่น้องดาก็ยังขนลุกพี่น้องคิดย้านในความฝันทั้งคิดย้านพอตื่นขึ้นมาพี่น้องในความฝันเป็นตาย้านนะพี่น้องแต่ความเป็นจริงแล้วตื่นขึ้นมามันผัดอีต้นเพิ่นพี่น้องอีต้นคือเพิ่นบ่ได้เจ็บได้ป่วยนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้สั่งลาครอบครัวเลยพี่น้องตายแบบยังบ่ทันรู้โตซ้ำพี่น้องคือเวลาเพิ่นไปพบคนไปพบศพนี่พี่น้องเพิ่นจำจำคนที่เสียบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าความสูงนี่เห็นญาติพี่น้องเพิ่นบอกว่าตึกสองชั้นพี่น้องตกลงมาและมันมาถือกับอันตอนะพี่น้องตอตอไม้ก็เลยถือน่าจะถือว่ามันหัวพี่น้องหัวนี่มันเละเนาะมันเลยแล้วก็ตับไตไส้พุงอาจสิตกลงมาพี่น้องอาจสิซ้ำหยังแบบนี้นะพี่น้องคือคนไปเห็นนี่ก็ขึ้นก็คือว่าขึ้นอืดเลยพี่น้องคือญาติพี่น้องไปเจอก็คือ ไปจำได้แต่เสื้อผ้า กับรองเท้า รองเท้าแตะคู่หนึ่ง แล้วก็เสื้อผ้าเพิ่นแล้วก็ธงพายพี่น้องที่เพิ่นพายประจำ เพิ่นเป็นนะเพิ่นน้าเทพน้าของน้าจอยนี่เพิ่นเป็นคนขยันพี่น้องหนักเบาเอาสู้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นพี่น้องมื้อก่อนเพิ่นสิเสียนะ แม่น้องณดากับแม่นนทิยาได้เจอเพิ่นสามเทื่อพี่น้องมื้อเดียวเจอสามเทื่อพี่น้องเพราะว่า เทื่อแรกพี่น้องแม่น้องดากับแม่นนทิยาได้ไปไหว้ปู่ขาววันที่ยี่สิบเอ็ด ได้ไปไหว้ปู่ขาวแล้วไปพ้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นขี่รถเข้ามาหา ผักสาบนี่แหละพี่น้อง ก็ได้ได้เว้าคุยกันนะพี่น้องก็ได้ถามไถ่กัน บัดนี้ พอถามไถ่จั่งซี้ปุ๊บแม่น้องดากับแม่นนทิยา ก็ได้ไป ถ่ายคลิปที่บ้านอื่นพี่น้องกลับมาประมาณบ่ายโมงพี่น้อง ก็เลยนัดกับน้าจอยเอาเงินไปให้น้าจอยที่ เอฟ ซี เพิ่นถือเลขกับน้าจอยอันกับ ถือเลขกับน้าจอยก็เลยเอาเงินไปมอบให้น้าจอย น้าจอยก็เลยเลี้ยงส้มตำเลี้ยงหยังพี่น้องก็เลยกินข้าวกับน้าจอยที่นา กินอยู่นาของน้าจอย แล้วน้าเทพเพิ่นก็ขี่รถพี่น้องอันนี้เป็นครั้งที่สองคือไปพ้อกันพี่น้อง พ้อกัน มานี่ครั้งที่สาม ภายในมื้อเดียวนะพี่น้อง ครั้งที่สามไปเจอเพิ่นก็คือ อยู่หน้าบ้านของแม่นนทิยาเพิ่นเก็บขวดพี่น้อง แม่น้องดากะกับแม่นนทิยาก็บ่ได้ก็บ่ได้เอะใจพี่น้องคือเพิ่นก็คือใช้ชีวิตปกติของเพิ่น ก็มื้อนั้นเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องมื้อนั้นจำได้เลยว่าเป็นวันเสาร์พี่น้อง เป็นวันเสาร์จำได้คักๆเลยพี่น้องวันเสาร์ก็คือเห็นเพิ่นสุดท้ายคือมื้อนั้นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเสียนี่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเสียตั้งแต่ แต่ว่าพากันเดาๆกันว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์พี่น้องแต่มาพ้อศพคือวันจันทร์ ประมาณบ่ายโมงหรือ สามสี่ โมงแลงพี่น้องประมาณพ้อพ้อศพพี่น้อง ก็ขอแสดงความเสียใจนำ ครอบครัวของน้าจอยพี่น้องสู้ๆเด้อค่ะ คนอยู่ก็ได้ขอครอบครัวน้าจอยค่ะ ให้สู้ๆพี่น้องแต่อย่าลืมเลขของ น้าของน้าจอยหรือน้าเทพพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะให้เบิ่งอีกรอบเด้อนี่อันนี้คือ เลขฝาโลงนะคะเจ็ดสี่หก อายุของน้าเทพ คนที่เสียไปพี่น้องสี่หกพี่น้อง ข้างหลังเป็นเบอร์โทรของแม่น้องณดาเด้อค่ะแม่น้องณดา ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญหรือผู้ใดอยากเฮ็ดหยังกันน้าเทพพี่น้อง อยากทำบุญร่วมทำบุญกับน้าเทพหรือเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้าจอย เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรของแม่น้องณดาศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ หก สองนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะติดต่อแม่น้องณดาโดยตรง แม่น้องณดาพร้อมเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี พี่น้องเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมึงแน่นอนพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องถ้ามีโชคมีลาภเฮาก็ มาเฮ็ดบุญนำกันกับ น้าเทพหรือน้าของน้าจอยพี่น้อง